เช็คเช็คเช็ค โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม P.T.Q อยู่กันในเกม Ultraman Legends of Hero ครับ ใช่ เกม Ultraman Legends of Hero คือทำไมหายไปอ่ะ ไม่ต้องแปลกใจผมเรียนอยู่ม.6 ก็คงเข้าใจแหละ แล้วทำไมถึงผมหายไป โอ้เพลงมาแล้ว นี่ เฮ้ย เดี๋ยว ไทกะ ผมไม่ได้ดูอุลตร้าแมนไทกะนะครับ พูดไว้เลย อย่าคาดหวังว่าผมจะสามารถตอบอะไรได้ เพราะผมไม่ได้ดู อุลตร้าแมนไทกะน่ะ <coughs> พอดีก็ย้อนน่ะ พอดีก็กะจะดูแต่ไปดูทริกเกอร์เฉยเลย ทริกเกอร์ก็งั้นๆแหละ อุลตร้าแมนแซดก็ดูไม่จบด้วยนะ แต่ว่าผมไปย้อนไปดูคอสมอสจบอ่ะ <laughs> ผมไปดูย้อนไปดูคอสมอสจบอ่ะ เอาล่ะ อ้าว แล้วก็ นี่ครับ มีล็อกอินแล้ว นี่คือการล็อกอินนะครับ อ๋อ ใช่ ตอนล็อกอินก็อย่าลืมอัปโหลดไฟล์เข้า ข้อมูลคลังข้อมูลด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพอลบไปมันก็จะหายทันที เหมือนว่าหลังจาก MVP จะได้ฟังก์ชัน Cursor Level MVP ที่ต่างกันจะได้รับจำนวนครั้งอัปโหลดและดาวน์โหลดไม่เหมือนกัน ความคืบหน้าการอัปโหลดและดาวน์โหลดต้องดำเนินการด้วยตนเอง และ การดำเนินการแต่ละครั้งจะทับไฟล์ปัจจุบัน ขั้นตอนนี้ไม่สามารถย้อนกลับได้ โปรดดำเนินการด้วยความระมัดระวัง ผมเป็นพวกที่แบบอัปโหลดไฟล์คือแบบอัปโหลดเซฟแบบไม่คิดหน้าคิดหลังซะด้วยสิ คือวันหนึ่งผมก็จะอัปโหลดเพื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะ มันเป็นทั้งแบบขี้เป็นทั้งการระแวงแล้วก็ คือพลาดเยอะน่ะ เพื่อนผมคนนึงไปแล้วเพื่อนผมคนนึงไปแล้วคือ ID ผม ID เขาอ่ะ เหมือนเขาจะบอกว่าเขาลบไปทั้งที่เขาล็อกอิน Facebook แล้ว แต่เขาคงไม่ได้อัปโหลดไฟล์แหละ คือเขาคงไม่ได้อัปโหลดไฟล์แค่สมัคร ล็อกอินไว้เฉยๆ คือเขาไม่ได้ดำเนินการด้วยตนเองนะ คิดว่ามันล็อกอินแล้วเรียบร้อย พอลบไปมันก็หายหมดแหละ ใช่ หายหมดแหละ แหมต้องเสียใจให้เพื่อนผมคนนั้นด้วย และเหมือนจะเป็นคนเดียวที่เคยกับโทรในกลางคลิปผมตอนนั้นเนี่ย โทรเข้ามากลางคลิปอะจำได้ไหมครับ เบอร์นั่นแหละ คนเดียวกันด้วย แหม <coughs> อู้ จริงผมก็เห็นตั้งนานแล้วล่ะ แต่ผมไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่100 บาท ตอนนี้ยังไม่ได้ เมื่อถึงเวลานะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา มัน100 บาทใช่นะ น้อยกว่าอุลตร้าแมนรีเจนหรือเปล่า รีเจนประมาณ150 บาท อันนี้ประมาณ100 บาท ก็ถือว่าถูกกว่าแหละ อันนี้ก็ยังคงแพงเหมือนเดิม เดี๋ยวผมต้องลองทดลองเล่นตัวนี้สักหน่อยแล้วใช่เดี๋ยวผมจะมาเล่นซีโร่ให้ดูด้วย ซีโร่ผมยังอัพไม่เต็มนะคือแบบกะจะอัพให้เต็มก็ยังไม่เต็มสักที นานแสนนาน regen ผมก็ยังไม่เต็มเลยอันนี้ภารกิจมหากาพย์ เนี่ยดู regen สิ แล้วดูของที่ผมมีตอนนี้สิ 4,486 มันยังไม่มากพอ คิดเอาแล้วกันครับเก็บวันละ 1,000 เก็บทีละ 1,000 วันละ 1,000 เนี่ย ถ้าเก็บวันละ 1,000 พลาสมา โอ้โหอีกกี่วันเนี่ยกว่าผมจะได้ regen ระดับเลเวล 55 คิดว่า quest อัพดาวผมต้องการอัพดาวเพื่อให้ได้ 6 ดาว สาเหตุทำไมนะเหรอแน่นอนผมอยากได้ท่าไม้ตาย Spark Regen ไงล่ะผมอยากรู้ว่ามันแรงเท่ากับเหมือน ผมไม่อยากไปดูช่องอื่นเนี่ย ผมอยากจะเก็บแล้วก็เล่นดูเองเลย คือแบบ Spark Regen เนี่ยอยากรู้อยากทดสอบความแรงของมันนะว่ามันแรงสมเป็นตำนานไหม Spark Regen เนี่ย พูดถึงตำนานไปดู Ultra Galaxy Fight ดีกว่า <laughs> ถ้าผมอัดคลิปนี้เสร็จผมจะไปดู Ultra Galaxy Fight อีกรอบหนึ่งภาค reboot อ่ะไม่ใช่เหมือนไม่ใช่ reboot นะ reboot มาครับมันก็เรียกยากนะ ปลดล็อก100 บาทเก็บไว้ก่อนนี่เก็บไว้ก่อนไม่ถึงเวลาเพราะผมยังไม่นี่ จีก็ยังคงเหมือนเดิมแหละคอสมอสยังคงขาดอีก10ชิ้นส่วน น่าจะอยู่ตรงนี้นี่ไงเดี๋ยวนะนี่ ขาดอีก10ชิ้นส่วนคอสมอส10แคปซูลสิไม่ใช่ชิ้นส่วน ไม่ได้อัดนานลิ้นมันแข็งนะแล้วมันพูดไม่ถนัดเลยครับ แต่ปกติก็ยัง โอ้อันนี้ก็ขาดอีกเยอะเลยของซีโร่ เบเลียวขาดเยอะอันนี้ของอุลตร้าแมนคิงอัพได้แล้ว เลโออัพได้แต่ว่าขาดของใครนะอันนี้ เซเว่น ไม่แล้วถูกแล้วเซเว่นขาดเซเว่น ไอ้จริงนะ ไม่ผมรู้สึกไม่ค่อย แม่ นึกถึงใครดูซีรีส์เลโออ่ะก็จะรู้ว่าทำไมผมถึงแบบรู้สึกแหม่งๆนะเอาซีโร่ครับเอ้ยพูดผิดเซเว่นกับเลโอ เซเว่นกับเลโออ่ะมันจะเข้าคู่กันอ่ะผมรู้สึกแบบสงสารเลโอจังเลย อันนี้เบเลียวกับอุลตร้าแมน สัตว์ประหลาดก็ ไม่มีชิ้นส่วนที่สามารถอัพได้ อันนี้ขาดอีก10ชิ้น นี่ผมมาพูดเรื่องผมเนี่ยผมว่าเหมือนว่าทบทวนเรื่องเก่าๆเพราะผมลืมไปหมดแล้วถึงผมเข้ามาแล้วรอบหนึ่งแต่ผมไม่ได้เช็คอะไรมากเนี่ย เข้ามันเพราะว่ามันมี login ผมก็เลยเกิดมา ตอนนี้ผมแบบเล่นโหมดแบบเอาจริงอ่ะคือไปลงเล่นดันแล้วซึ่งมันเล่นครึ่งแบบนานมากครึ่งชั่วโมงอ่ะ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งขนาดที่ว่าตบทีเดียวแล้วตายผมค่อยๆปึ๊บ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 จนถึงไปหาบอส ซึ่งมันยากมากตอนเล่นบอสอ่ะโกโบล่าคือแบบโกโบล่า จริงๆถ้าไม่ใช่โกโลมาโก ถ้าไม่ใช่โกโมล่านะมันง่ายกว่านี้เยอะเลยเพราะโกโมล่ามัน skill heal ที่โคตรโหดเลย เถอะช่างมันก่อนแล้วกันซีโร่ซีโร่ พูดถึงซีโร่ชิ้นส่วนซีโร่ โปรดชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ แล้วมาติดตามชม เกม ultraman Legend of heroes อีกครั้ง กดรับชมโฆษณา ไปพักสักครู่ ชิ้นส่วนซีโร่ผมจะได้ไปอัปเกรดซีโร่เป็นให้เป็นกี่ดาววะแต่ว่าผมจำไม่ได้ ใช่ อัพเป็น5ดาว ผมน่าจะอยู่ที่4ดาวเลย รักนาร็อก จำได้โฆษณาเลยจำได้เลย ใครชอบภาพเก่าแบบ turn break ด้วยนะ ไม่จ่ายค่าโฆษณา แล้วอีกอย่างผมก็ไม่ได้เล่นด้วย ผมเล่นแต่ อย่าขึ้นเชียวนะ อย่าขึ้นเชียวนะ กดถ้ากดตัวนี้อย่าขึ้นเชียวนะ น่ายโอ้โหดีนะมันขึ้นแบบนี้ ได้ไหม อย่าบอกนะจะชมคลิปอีกรอบโอ้โหนึกว่าต้องชมคลิป โอเค7นาทียังได้อีก13นาที เซโลเซโล เฮ้ยมันเซเว่น แม่นึกถึงเพลงเซเว่นแล้วแต่ร้องเซโลเอ้ยซีโร่ มันออกสำเนียงนะออกสำเนียงเซโลเซโล พอดีมันออกสำเนียงแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะเซโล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  เอาละเลื่อนขั้น เป็น5ดาว นี่ซีโร่โอ้โหเก็บตั้งนานเอาจริงมันเก็บตั้งนานมากเลยเนี่ยผมกว่าจะได้5ดาวเนี่ย โอ้โหนี่เก็บเยอะเก็บเยอะ เอาล่ะ โอ้ในที่สุดผมก็เห็นข่าวของซีโร่แล้ว หรือเปล่าหรือว่าเดี๋ยวมันไม่ควรผมไม่ควรพูดแบบนั้นนะผมควรไปดูไอ้ตรงนั้นนะไอ้ตรงไหนนะผมจำไม่ได้ที่ผมจำได้มันมีอยู่ช็อตหนึ่งโอ้ใช่จำได้แหละของออฟร่างบียอนนี่กล้องขาดชิ้นส่วนเยอะเลย ซีโร่มีแค่ skin Ultimate ซีโร่ ทำไมผมชอบออกสำเนียงเซโร่อ่ะ เซโร่นึกถึงบรีสเทพมรณาใครเคยดูบ้างอ่ะเซโร่ ที่โคตรแรงเลยของอิจิโกะนะ บุตรแห่งแสงร่าง Ultimate เซโร่ ทำไมผมติดสำเนียงเซโร่เดี๋ยวผมพูดจนติดก็มาใช้คำศูนย์เป็นว่าเซโร่แทนแล้วเนี่ย ยังไม่มีเฮ จำได้ว่า Nexus ผม พอดีว่าเอามาฮิวเนี่ยเป็นสายฮิว แบบเป็นสายฮิวประจำตี้เนี่ย จูเนสเอาร่างจูเนสอัพก่อน แล้วก็จูเนสโบ โอเค ไปโอ้โหแล้วทำไม Nexus ผมมัน ทำไมมันเต็ม stream ขนาดนี้ทั้งที่ตัวอื่นผมยังแรกๆมีแหล่ไม่มีแหล่เลยเนี่ย แล้วดู Nexus ดูของดีซะด้วยเนี่ย Nexus ผมใส่ให้ทำไมวะ สงสัยผมคงต้องใส่ตึกเพราะว่ามันเป็นตัวฮิวประจำตี้มั้งผมก็จำไม่ได้แล้วตอนนั้น มันมีแบบเวอร์ชันแบบ เอาจริงนะคืออันนี้ผมยังแค่ใส่เฉยๆเนี่ย เนี่ยอวยตัวเองซะแล้ว เล่นด่านออฟแล้วกันไหนๆก็มาแล้วขอเก็บไอ้นี่สักหน่อยอันนี้ผมเล่นอันนี้คือผมเล่นเก็บไอ้นี่เนี่ยพลาสมาเพราะว่าเดี๋ยวมันเล่นได้จำกัดเนี่ยให้ดูสิผมใช้ไปตั้งเยอะเลยเนี่ย ซีโร่ซีโร่ด่านนี้ง่ายใช้ซีโร่ลงก็ได้แหละ จะว่าไปซีโร่ผมใส่ของยังไงต้องอัดให้เต็มที่ ไหนๆก็จะมีคนขอให้เล่นซีโร่กับ Nexus แต่ Next เอ้ยพูดผิด No R Next เอ้ย มันชอบติด No R กับ Nexus เนี่ย เดี๋ยวนะดีเจนผมก็ยังอยู่แค่เนี้ยแต่ก็โหดอยู่แล้วเอาไปล้มโค่นพวกที่เลเวลต่างกันตั้ง10ได้อะ โค่นเลโอได้เอาสิ มันก็โคตรจะโค่นเลโอได้แหละ ผมชอบใช้ skill ตรง stun นี่แหละแต่บางที skill stun มันก็ไม่ทำงานมันไม่เรียกว่า stun มันเรียกว่าเหมือนการหยุดให้อยู่นิ่งๆอ่ะ ของก็มีขาดแค่นี้สินะ ของยังอัพไม่ได้เลย ขาดเยอะเลยด้วย ช่วงนี้คือช่วงนั้นอะช่วงนั้นคือช่วงผลาญอะช่วงผลาญเกลี้ยงอะตอนนั้นอะผมจำได้เลยแล้วจะมีช่วงสะสมและช่วงผลาญคือช่วงสะสมแล้วตู้มผลาญเกลี้ยงไม่เหลือ ก่อนอื่นก็ต้องอัพก่อน อันนี้เพิ่งจะกลับมารวบรวมใหม่เพชรด้วย เมื่อก่อนเนี่ยผมนึกถึงเลยครับวันเก่าๆตอนนั้นไฟแรงอยู่แบบเล่นเต็มที่อะแบบสุดๆอะ แล้วเพชรอะ เข้าใจใช่ไหม เพชรอะ ได้อย่างยากลำบากอะคือนึกถึงยุคนั้นทำไมโอ้นึกถึงพูดถึงยุคเลยพูดไปเป็นยุคเลย เป็นยุคที่เพชรเนี่ยหายากมากๆเลยถ้าผมพูดเบาไปขออภัยนะครับไปเร่งเสียงเอาแล้วกัน ผมก็ลดเสียง เพื่อให้เสียงมันค่อนข้าง smooth กับเสียงที่ผมพูดเพราะว่าเสียงพูดผมมันเบา ไปไปไปพูดมาเยอะแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขี้ลืมจังเลยอะมัวแต่พูดเรื่องยุคเก่าๆ หรือแค่ไม่กี่นาทีแล้วเดี๋ยว แหมเป็นการเล่นเร่ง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 ที่จำกัดจริงๆ ประเภทว่องไวซีโร่เป็นพวกว่องไว วุบวับวุบวับ ต้องดูที่นี่ด้วยคริสตัล ช่วงผลาญน่ะ แล้วผมผลาญเกลี้ยงจริงนะตอนนั้นน่ะ นี่อุตส่าห์รวบรวมมาได้ตั้งเยอะแล้วช่วงนั้นผลาญเกลี้ยง ป้องกันกาย <coughs> ก็ใส่นี่ไปอีกอันหนึ่ง เอาแทงทะลุดีกว่า ยังไม่อัพเวลยังไม่อัพเวลปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน ของดีของดี เผื่อเอาคอนวันทำไมอ๋อใช่เช็คเช็คเช็ค นี่ regen ขาดแค่นี้เนี่ย กดผิดจะกดตรงเสื้อคลุมโอ้ใช่ใช่ลืมอัพเร็วลืมอัพเลยลืมอัพเลยปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวขอให้เก็บพลาสมาให้อัพเป็น6ดาวให้ได้ก่อน บางทีผมก็คิดว่าผมเอ้ยเดี๋ยวเอาปล่อยไว้กันแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปดูโฆษณาทีหลัง มันเสียเวลาเพราะว่าผมไม่กดหยุดไง ซีโร่ เอาแหละเอาลงนี้แหละ ผมว่าผมกะจะลงดันแล้วเล่นซีโร่ทั้งเกมนะแต่ว่ามันยังไม่6ดาวผมยังไม่มั่นใจความแข็งแกร่งพอ เอาใครดีนะเมบิอุสอดีตตัวที่ตัวโปรดผมเลยอดีตนะแต่ตอนนี้ผมชอบคอสมอสละ ผมไปดูคอสมอสแล้วแบบเอ้ยชื่นชอบชื่นชอบชื่นชอบรีเจนเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ใช้ทีหลัง เดี๋ยวค่อย ทดลองตัวใหม่ทีหลังด้วย ตัวเติมใหม่เนี่ย เอามาเริ่มมาเลยเอ้ยจะใช้โนอานี่หว่าช่างมันเถอะก็ตัวเทพก็แยกๆกันไป มีแค่คอสมอสก็น่าจะเอาอยู่แล้วล่ะ ผมถึงกล้าใช้ไงกล้าใช้ที่ซีโร่ดาวไม่เต็มแถมเลเวลแค่40อะ ว้าว กดไม่ดูแป้นเลย ถึงผมจะใช้โทรศัพท์ก็เถอะ <laughs> ผมไม่มีแป้นให้ดูนี่หว่า นี่ คอสมอสคืนชีพแล้ว เมื่อก่อนนี้การเล่นเนี่ยมันโคตรยากลำบากเลยไม่รู้ทำไมสงสัยเพราะเลเวลผมน้อย เม ถ้ามี slow ด้วย ไป slow ภาพเอากันเอานะครับเฮ้ย Zero Slugger จริงๆควรเรียกว่าไอสลักเกอร์แหละแต่ผมเรียกเพราะว่ามีของเซเว่นด้วยจะเรียกว่า ไอสลักเกอร์มันก็ยังไงอยู่ Zero Slugger เลยดีกว่าขนาดว่าลูป ขนาดลูป ลอสโซ่ลูป ขนาดลอสโซ่กับลูปนี่ยังใช้ อะไรนะ สุดยอดเลยยังพูดว่าไอสลักเกอร์อยู่แต่ลืมแล้วว่าเป็นลูปสลักเกอร์ เอามาโนอาโนอา 1 2ขาดเทพอีกตัวหนึ่งอะขาดเทพอีกตัวหนึ่งอะ เอ้ยมี2เทพแล้วยังขาดเทพอีกตัว โอ้จ้างแล้วกันขาดเทพอีกตัวนึงไงแต่ หรือจะเอาโนหรือจะเอาเน็กซัสไปแทนเทพเดีย แต่ผมก็อาจจะเอามาใช้จูนิสนะเพราะว่าผมว่าจูนิสใช้มันกว่าเหมือนมันแบบให้ความรู้สึกมันแรงกว่า เฮ้ยพูดถึงเทพเอานี่แทนแล้วกัน เฮ้ย จริงๆผมอยากเล่นที่ด่านมันยากกว่านี้นะแต่ว่า มันใช้เวลานาน ซึ่งที่ผมก็เหลือ5 นาทีผมว่ามันไม่พอ เมื่อก่อนเนี่ยด่านนี้เล่นยากมาก นี่ เอาตัวแทนเทพมาแบบไม่มี3เทพไม่มีแบบ4เทพอะแบบซาก้ารีเจนแล้วก็โนอา เอา เอาไปตัวแทนไปก่อนเอาตัวแทนคิงไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ตัวแทนคิง เฮ้ยโอ้โหเอาใช้เล่นเหมือนกันนะเนี่ย ดาวไม่เต็มแต่ก็เอาอยู่เหมือนกันเนี่ยพวกเนี้ย คือติ่งผมว่าเอาไม่ค่อยอยู่นะแต่ว่าคอสมอสก็บางจริงแหละในเนี้ย ถึงคือคืนชีพได้ก็เถอะ อู้ นี่ได้เปลี่ยนตัว เฮ้ยจะไปถ้าได้ท่านี้นะถึงสามารถยิงไปแล้วเคลื่อนที่ไปได้ด้วยนะ แต่ผมยังไม่มีเนี่ย เอาตัวแทนมาสู้ จีสบ้างอะไรนะ Royal Master เปล่า ผมไม่ได้ดูจีนานแล้วส่วนใหญ่ผมจะไปดูคอสมอสนู่น คือแบบ60ตอนผมไล่ดูจนจบอะ ในเวลาใช้เทพอีกคนแล้วเทพปิดฉาก อยากใช้ Spark Regen นะจริงๆที่ซื้อมาคืออยากเห็นท่า Spark Regen นี่แหละไม่ใช่อะไร โอ้โหเคลื่อนที่เร็ว ไอเนี้ยจริงๆมันเหมือนท่าหยุดเวลาเดี๋ยวฟังเสียงนะ เนี่ย แต่ก็ยังคงเคลื่อนที่อยู่แล้วคอสมอสก็ร่วงไปแล้ว จบด้วยท่า เทพทั้งสองกับตัวแทนอีกหนึ่ง <laughs> เรียกว่าตัวแทนยี่ดีกว่า <laughs> ผมก็ลืมไปแล้วว่าผมมีจีร่าง Royal Master เฮ้ยใช่ป่าวะ Royal Master เปล่าผมไม่มั่นใจเดี๋ยวผมพูดผิดเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยดูอุลตร้าแมนแหละส่วนใหญ่ไปดูคอสมอส ผมพูดซ้ำไปแล้วไปดูคอสมอสไล่จนจบอ่ะ เอาเทพกับ สู้ไม่ได้อยู่เลยมันเรื่องผมสู้ไม่ได้ มันใช้เวลานานเกินไปผมต้องอัพให้เลเวลสูงๆนู่นถึงทำได้ ปลดล็อกแล้วผมก็เลยไปเห็นซีโร่ที่เขาหาย <laughs> มันเหมือนเขาหายนะบางทีอะ ผมไม่มั่นใจว่าผมจะชนะได้ไหมซึ่งเล่นจริงๆมันใช้เวลานานมากเลยผมเหลือ3 นาที แต่ด่านนี้ด่านแรกๆด่านนี้ไม่ค่อยได้แน่ๆแต่นี่ผมไม่มั่นใจผมไม่เคยลอง ลองดูหรือ ดาวไม่เต็มด้วยเอ้ยชักระแวงแล้วว่าผมขนาดผมใช้ตัวจริงจังยังดาวไม่เต็มเลย ลองกลับไปเก็บดาวก่อนดิ พวกดาวไม่เต็มนี่ผมแปลกๆนะ ทำไมนี่มันขึ้นวัน อ๋อดาวไม่เต็มดาวไม่เต็ม เอาพวกเทพเอาเทพมา เอาพวกเทพมาลุยด่านที่ยังดาวไม่เต็มเอาให้เต็มเลย เทพที่หนึ่ง บีเจน เอาซีโร่มาแล้วกัน แหมเอาซีโร่มาเอามาไอ้นี่เฉยๆวางเฉยๆแหละแต่เอาใช่เอาซีโร่มาเป็นตัวฉุกเฉินเพราะซีโร่มันเอาเรื่องอยู่นะ ก็รู้อยู่ซีโร่เขาเป็นใครเอาเรื่องอยู่เดี๋ยวค่อยไปอัพ regen ให้เต็มทีหลัง ผมไม่ค่อยมีปัญหากับ regen เท่าไหร่ เพราะ regen ตั้งแต่แบบทำ quest อะมีปัญหาไอ้ตรงที่ทำ quest นี่แหละประเด็น โอ้ย quest มันลำบาก จริงอยากใช้คอสมอสไปลุยนะถือเป็นการอัพเวลด้วยแต่ไว้ก่อนแล้วกันช่วงนี้โอยคอสมอสเนี่ยกะจะอัพให้เต็มที่เลยแต่ไม่ได้ของใช้งบหมดไปกับตัวไหนไม่รู้อะ ไม่ regen ก็ทิก้าตัวนี่แหละใช้งบประมาณหมดแล้ว เอาไปเอาสัน เอาสองเทพกับตัวเก่ง ไม่ใช่ตัวเก่งของผมนะตัวเก่งของผมเป็น X สองเทพมันขาดไปเทพคนหนึ่งอ่ะ ผมจะเอาทิก้ามันก็ไม่ใช่เทพนะ เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าตัวมันด่ามันง่ายอะมันก็เลยเอาเรื่อง ผมไม่เคยเอาตัวพวกนี้ไปลงสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเลเวลดาวไม่เต็มเนี่ย เอาเทพไปเตะ ลูกกระจอกแล้วค่อยเอาซีโร่ไปลุยบอส คิดได้ไงไม่รู้จริงๆแล้วลุยบอสผมเอา regen ไปลุยบอสได้รับประกันกว่าให้ยิงวืด มันมี3 skill นี่เนาะผมเลยไม่เคยชิมปกติผมจะกด4ไม่ก็5 skill โอ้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 ซีโร่ซีโร่ ไอ้พวกยิงลำแสงมันยิงใกล้ๆไม่ค่อยโดนเลยมันยิงแต่โดนแต่ไกลๆแต่ก็ช่างมันเถอะผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อะ ถ้าไม่ใช้ โอ้ย ที่แกเป็นแบบยิงแบบไอ้เนี่ยที่แกเป็นแบบไม่ถอยหลังยิงอ่ะ เหมือนทีก้าที่จะถอยหลังยิงซึ่งนั่นมันก็มีโอกาสโดนนะแต่มันช้าช้า บอสแล้วเหรอ นี่เอาซีโร่ไปตบบอสอะ เอาซีโร่ไปบิดฉาก แล้วทำไมตอนนั้นผมไม่ได้3ดาวว่ะ หรือผมยังไม่เทพพอที่เอาไปลงว่ะ ต่อเวลาก็ได้5นาที5นาทีไหวแหละเครื่องไหวแหละ เอาแบบเซตเดิมเอาเซตนี้แหละไปลุย ว้าวแลกนั้นล็อกละ ใช่ใช่โปรดติดตามโฆษณาสักครู่แล้วก็ปิดโฆษณาซะ จะเอาหน้าจอเอาหน้าคลิปปกคลิปยังไงดีวะ อุ๊ยอุ๊ยมือลั่น มือมันลั่นไปเองมือมันลั่นจริงๆ โอ้โหโอ้6ดาวแล้วดูสิ นี่ขนาดตัวที่ไม่ได้ใช้เนี่ยยัง6ดาวเต็มไวกว่าตัวที่ผมใช้บ่อยๆนะเนี่ย ถ้าไม่แบบจัดเต็มเต็มที่จริงๆนะ อยากกดนะแต่เก็บไว้ก่อน โอ้3ดาวแล้วเอาไปลุยกับกิ้งกาเนี่ยตกเป็นกิ้งกา2เทพกับอีก1ตัว เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ฟังเสียงผมก็เลยสังเกตเฮ้ยเสียงเมื่อกี้โคตรเท่เลยอะเสียงใครอะน้องอ้าวเหรอ เสียงกี้เสียงน้องอ้าว เฮ้ยอย่างเท่อะ นี่ผมไม่เห็นผมก็เลยไม่รู้ เนี่ยเจ้าของพลัง Ultimate Zero กับซีโร่ที่ใช้เกาะ Ultimate ก็ถือว่าไอ้นี่กันไปแล้วกันไม่ใช่สามเทพนะ จริงๆก็อยากจะตัดเซตสามเทพไปเลยนะแต่ว่ามีคนให้ใช้ซีโร่แต่ผมก็ใช้ซีโร่ดีกว่าผมจะใช้ตัวนี้ทำไมเรา ก็มีคนให้ขอให้ใช้เล่นโนอานะแต่โนอาผมมันยังไม่เทพพอแล้วผมต้องล็อกอินให้ได้30วันซึ่งมันเลยกำหนดแล้วผมน่าจะต้องไปล็อกอินอาทิตย์เดือนหน้าเพื่อที่จะเอาชิ้นส่วนของอุลตร้าแมนโนอาแล้วก็เพื่อที่จะต้องเก็บอีกเยอะเลยกว่าที่ผมจะได้โนอา ว้าว้า ว้าเมื่อกี้การแจ้งเตือนที่ไหนมาไม่รู้ว่าเอาสนั่นไปทั้ง เครื่องเลย ต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดเสียงสนั่นเมื่อกี้มันดังเกินไปผมจะต้องไปปรับลดเสียง ออโต้ลุยก่อนขอปรับเสียงแป๊บ เพื่อกันหูท่านผู้ชมที่ ใส่หูฟังฟังนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเลือดหาย เลือดหายซีโร่เลือดหาย ขอโทษซีโร่ผมไม่ได้ดู สาหัสเลยอ่ะ ไอ้ผมควบคุมเองดีกว่า ผมขอควบคุมเองดีกว่า คิดมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะอยู่ดีเลือดซีโร่หาย หรือว่าผมไม่ได้ดูจอเพราะผมไม่ไปตับปรับไอ้นี่แล้วมันโดนต่อยเยอะตอนที่ผมกดอัตโนมัติอยู่ จะว่าไปไอ้สีแดงๆมันคืออะไรนะ เหมือนว่ามันก็ขึ้นเหมือนกันตอนที่ผมใช้ โนอาไอ้เน็กซัสอะตอนผมใช้เน็กซัสมันก็ขึ้นแดงๆมันคืออะไรโอ้โหอันตรายมากเลยเนี่ย อย่าโอ้ยไม่อย่าเพิ่งร่วงซีโร่ผมจะเก็บ3ดาวซีโร่อย่าเพิ่งร่วงซีโร่ใจเย็นๆซีโร่ใจเย็นๆนะซีโร่อย่าเพิ่งร่วงนะ เฮ้ยเบรกผมรอซีโร่แป๊บนึงโอ้พี่รีเจนใจเย็นๆจีเลนเจนใจเย็นๆผมจะเอาเลือดให้ซีโร่ โอ้รีเจนใจร้อนอย่างไรรีเจน ใจเย็นกว่านี้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ นี่เก็บเลือดให้ซีโร่ซะหน่อย เฮ้ย อย่าตบโอ้โหไอ้พวกนี้มันเลือดน้อยแต่มันตีแรง เฮ้ยหยุดตรงนั้นอย่าตบผมเชียวแหละ Skill stun มันก็ใช้บ่อยดีเหมือนกันในซีโร่เนี่ย คือแบบมันโกงมากเพราะไอ้ตรง skill ที่มัน stun ได้นี่แหละอุ้ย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  ถึงแม้มัน stun แบบสะท้อนได้ไอ้พวกสองตัวที่ลงในดานนั้นน่ะสามารถใช้ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ็มอู้อู้อู้ เฮ้ยอย่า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  ซีโร่ไม่ ออกมาไม่ทันนะ ไม่นะซีโร่ไม่เป็นไรเดี๋ยว regen จะมาลุยต่อเอง น้ำตาร่วงเลยเนี่ยผมจะเก็บ3ดาว ซีโร่ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยซีโร่ ไม่นะซีโร่ผมทำให้นายเสียชื่อซะแล้วอ่ะโอ้ไม่ไม่ไม่ ผมทำนายเสียชื่อแล้วซีโร่ไม่ไม่ ผมโดนบึ้มตายโอ้มัวแต่ใช้ skill ไอ้นี่อยู่จนผมแบบผมเผลอกดไง ไม่นะซีโร่ โอ้ไม่น่าเลย <laughs> เฮ้ยซีโร่เนาะ ไม่น่าเลยผมน่าจะใช้โนอาตั้งแต่แรก ไม่น่าเลยซีโร่ บนซีโร่ซะแล้ว เป็นความผิดของซีโร่ใช่ไหมเนี่ยว่าผมผิดนี่แหละที่ผมเพิ่งกดเผลอกดใช้ ทั้งที่พี่แกยังไม่พร้อมที่จะลุย26 นาทีแล้ว30 นาทีนี่คือขั้นสุดแล้วนะคือไปต่อไม่ได้แล้ว สามเทพจะสู้พวกโอ้โห โอ้โหนี่ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย เลเวลสูงเกินไปอ่ะดาวไม่เยอะก็จริงแต่ผมต้องเอาจริงนะถ้าเกิดดาวขนาดนี้ผมต้องเอาจริงมากกว่าที่จะไอ้ดีเนี่ย อาจจะใช้3เทพกับอีก2เทพกับอีกหนึ่งนี่ลุยไม่ได้แล้วต้องเอาตัวเทพๆมาลุยแทนแล้ว หมายถึงตัวเก่งๆเนี่ย ผมก็อยากใช้ Nexus ล่างจูนี้นะแต่ว่าพี่แกยิงเลนส์ตำแสงไม่ค่อยแม่นน่ะ ตาเขเหมือนผู้เล่นคนนี้ ตาแตบตาเอียงน่ะยิงไม่ค่อยจะโดน นะลุยทั้งนี้แหละ เฮ้ยตอนนี้ผมก็ไปแล้ว คือว่าผมทำคลิปได้ไม่เกิน30 นาทีเพราะว่าเครื่องผมมันรับไม่ได้นะและช่วงนี้งานส่วนใหญ่ผมจะทำในโทรศัพท์ด้วย เฮ้ยเสียงเมื่อกี้เสียงพี่สาวตรงนั้นเหรอ โอ้โห เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ อยู่ดีผมก็สไลด์อ่ะ โอ้โหพี่แกเลเวลมันไม่ใช่แล้ว โกงเกินไปแล้ว skill พี่แกอลังการงานสร้างมาเลยผมต้องใช้เรื่องนี้แล้ว อย่าอย่าอย่าผมกด skill ไม่ติด ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่นะ ตายไปซะ หายไปซะ โธ่ มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ติดอ่ะอาจจะต้องสู้ระยะประชิดกันหน่อยละ เฮ้ย พี่แกเลื่อนไปรถเลย โอ้โหรถบทจะรถก็รถหายเกลี้ยงเลยนะนั่นน่ะ ผมต้องเอาทีก้าไว้ในช่วงหลังๆแล้วล่ะเพราะว่า skill พี่แก cooldown ทีก้ามันไม่เหมาะกับลุยกันน่าจะให้เป็นคนสุดท้ายมากกว่า ผมว่าผมต้องจัดทีก้าคนสุดท้ายแล้วว่าเอาคนแรกคงไม่เหมาะ skill มี cooldown เกือบไม่ได้แล้วไหมล่ะ โอ้โห Mega Royal Master ผมชอบสงสัยโอ้โหพวกสายเติมเห็นนี่รู้เลยพวกสายเติม100 บาท โอเคปล่อยเข้าไป <laughs> ผมอยาก โอ้ รีเจนอะผมไม่เอาด้วยหรอกถ้าผมเจอรีเจนอะ โอ้โหตัวเดิมไม่ใช่เหรอ โอ้โหซีโร่บิยอนแต่ละตัว งั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ก็คลิปหน้าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำเมื่อไหร่นะเพราะอาจจะเว้นไว้สักระยะหนึ่งซึ่งจะนานหน่อยแหละเพราะว่าผมก็อาจจะมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ครับมหาลัยคือช่วงที่ ผมยื่น port หรือผมจะสอบตรง ซึ่งอ่ะนะผมก็กะจะสอบตรงเพราะว่าแม่บอกให้สอบตรงเนี่ย ซึ่งอันที่จริงผมยื่น port ไม่ได้นั่นแหละเพราะว่าผมไม่มีด้านกิจกรรมเลย แหมบ่นท้ายคลิปน่ะชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ นะฮะไปแล้วครับบ๊ายบาย ช่วงนี้ติดขัดนะ